ท่านผู้ฟังคะ พระศาสดาทรงสรรเสริญว่าสติปัฏฐานทั้งสี่เป็นกองกุศลที่ดีเยี่ยมค่ะ และในสติปัฏฐานทั้งสี่นั้น พระองค์ทรงแนะนำให้เจริญอานาปานสติไว้เป็นอันมาก เนื่องจากมีอานิสงส์หลายประการ และเป็นปกติของกายที่จะต้องใช้ลมหายใจไว้เพื่อดำรงชีวิต จึงไม่ต้องลำบาก ที่จะเจตนากระทำการใดๆของกายนั่นเองค่ะ เพียงแต่พวกเรามีสติศึกษาลมหายใจให้มาก ก็จะพบความพิเศษที่เกิดจากการเจริญอานาปานสติค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ก็จะนำเอาการเจริญอานาปานสติหลายๆพระสูตรมาสรุปไว้ให้พวกเราได้ฟังกันดังต่อไปนี้ค่ะ ภิกษุทั้งหลาย เมื่ออานาปานสติซึ่งบุคคลเจริญให้มากทำให้มากแล้ว หวังผลและอานิสงส์ได้อย่างใดอย่างหนึ่ง คืออรหัตผลหรืออนาคามิผลในปัจจุบันนี้ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเจริญอานาปานสติให้มาก ย่อมหวังอานิสงส์7ประการ คือ 1. การบรรลุอรหัตผลทันทีในปัจจุบัน 2. บรรลุอรหัตผลในกาลแห่งมรณะ 3. ย่อมสิ้นสังโยชน์5เป็นอัตราปริพายี คือปรินิพพานในสุทธาวาสภพใดภพหนึ่ง เมื่ออายุไม่ถึงกึ่งหนึ่ง 4. สิ้นสังโยชน์5เป็นอุปหัจจะปริพายี คือมีอายุพ้นกึ่งไปแล้วปรินิพพาน 5. สิ้นสังโยชน์เบื้องต่ำ5เป็นอสังขารปรินิพพายี คือเกิดในชั้นสุทธาวาสเจริญมรรคโดยสะดวกเพื่อสิ้นสังโยชน์เบื้องสูง 6. สิ้นสังโยชน์เบื้องต่ำ5เป็นสสังขารปรินิพพายี คือเกิดในชั้นสุทธาวาสต้องเจริญมรรคด้วยความภาคเพียรพยายามมากเพื่อละสังโยชน์ชั้นสูง 7. สิ้นสังโยชน์เบื้องต่ำ5เป็นอุทธังโสโตอกนิฏฐาคามี คือบุคคลที่เกิดในชั้นสุทธาวาสโดยจุติจากชั้นอวิหาภพสู่ชั้นอตัปปาภพ แล้วจุติจากชั้นอตัปปาภพไปสู่ชั้นสุทัสสาภพ จุติแล้วไปสู่ชั้นสุทัสสีภพ จุติแล้วไปสู่ชั้นอกนิฏฐาภพ เจริญมรรคในชั้นนี้แล้วละสังโยชน์เบื้องสูงได้ ลำดับต่อไปนะคะ ภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติที่เจริญแล้วทำให้มากแล้วทำให้สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ โพชฌงค์7วิชาและวิมุตติบริบูรณ์ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเรายังเป็นโพธิสัตว์อยู่ เราอยู่ด้วยอานาปานสติ จึงทำให้กายไม่ลำบาก ตาก็ไม่ลำบาก และจิตก็หลุดพ้นจากอาสวะได้ ภิกษุทั้งหลาย ถ้าภิกษุปรารถนาว่าความดำริถึงเรือนยังมีอยู่ พึงดำริให้สิ้นไปด้วยอานาปานสติเถิด ภิกษุทั้งหลาย เธอพึงปรารถนาว่าเราเป็นผู้มีสัญญาว่าปฏิกูลเป็นสิ่งที่ไม่เป็นปฏิกูลอยู่ อานาปานสตินี่แหละสามารถทำให้พิจารณาว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาได้ ภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติเป็นเหตุให้เจริญในรูปฌานและอรูปฌานจนถึงสัญญาเวทยิตนิโรธได้ และอานาปานสติสามารถกำจัดซึ่งอกุศลได้ทุกทิศทาง นอกจากนี้เมื่อเจริญอานาปานสติให้มากแล้ว กายและจิตก็ไม่หวั่นไหวโยกโครน ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเธอเจริญอานาปานสติให้มากแล้ว เมื่อเธอเสวยเวทนาอันเป็นสุขเป็นทุกข์อทุกขมสุข เธอย่อมไม่สยบมัวเมา ไม่เพลิดเพลิน เธอย่อมรู้ตัวอยู่ เสวยเวทนานั้น ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเธอเสวยเวทนาอันเป็นที่สุดรอบแห่งกาย และเป็นที่สุดรอบแห่งชีวิตอยู่ เธอย่อมรู้ตัว แล้วเสวยเวทนานั้น จนกายแตกทำลาย เธอจะไม่เพลิดเพลิน และมีความดับเย็นในที่นั้น ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเธอเจริญอานาปานสติให้มากแล้ว ย่อมเป็นของประณีต รำงับ สงบเย็นเป็นสุขวิหาร ย่อมยังอกุศลอันลามกอันเกิดขึ้นแล้วให้อันตรธานไปโดยควรแห่งฐานะ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อใครผู้ใดจะกล่าวสิ่งใดให้ถูกต้องชอบธรรม ว่าเป็นอริยวิหารก็ดี เป็นพรหมวิหารก็ดี ตถาคตวิหารก็ดี เขาพึงกล่าวอานาปานสติสมาธินี่แหละ ว่าเป็นอริยวิหาร พรหมวิหาร และตถาคตวิหาร ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่าใดยังเป็นเสขะ ยังไม่บรรลุถึงธรรมที่ต้องประสงค์แห่งใจ ภิกษุเหล่านั้นเมื่อเจริญแล้วทำให้มากแล้ว ซึ่งอานาปานสติสมาธิย่อมเป็นไปเพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่าใดเป็นอรหันต์ สิ้นอาสวะแล้ว มีพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว มีประโยชน์ตนอันลุกขึ้นแล้ว เป็นผู้หลุดพ้นแล้วเพราะรู้โดยชอบ เมื่อเจริญทำให้มากแล้ว ซึ่งอานาปานสติ เธอย่อมเป็นสุขวิหารในปัจจุบันนี้ด้วย เพื่อความสมบูรณ์แห่งสติสัมปชัญญะด้วย ภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติ สมาธิอันบุคคลเจริญแล้ว ทำให้มากแล้วอย่างนี้แล ย่อมเป็นไปเพื่อละสังโยชน์ทั้งหลาย เพื่อกำจัดเสียซึ่งอนุสัย เพื่อรู้รอบซึ่งทางไกล เพื่อสิ้นแห่งอาสวะ และพระสูตรสุดท้ายนี้นะคะ พระศาสดาตรัสกับพระราหุลค่ะว่า ราหุล เมื่อบุคคลเจริญกระทำให้มากซึ่งอานาปานสติอย่างนี้แล้ว ลมอัสสาสะ ปัสสาสะ อันจะมีเป็นครั้งสุดท้าย เมื่อจะดับจิตนั้น จะเป็นสิ่งที่เขารู้แจ้งแล้วดับไป หาใช่เป็นสิ่งที่เขาไม่รู้แจ้งไม่ ดังนี้ ท่านผู้ฟังคะ ที่ได้นำเอาอานิสงส์ของการเจริญอานาปานสติมากล่าวให้ท่านผู้ฟังได้ทราบกัน ว่าพระศาสดาทรงสรรเสริญการอยู่ด้วยอานาปานสติเป็นอย่างมาก ควรที่พวกเราจะฝึกฝนเจริญให้มาก ควบคู่ไปกับการเจริญสติปัฏฐานสี่หมวดต่างๆไปด้วยค่ะ และในคลิปนี้นี่นะคะ จะขอนำเอาเทคนิควิธีการหายใจมาฝากท่านผู้ฟังค่ะ เพื่อจะเป็นประโยชน์ในการรักษาสุขภาพ นั่นคือ การหายใจเข้า2ครั้ง โดยหายใจเข้าสั้นๆ แล้วสูบลมหายใจเข้าแรงๆอีกครั้งค่ะ จากนั้นก็หายใจออกยาวๆ วิธีการนี้นี่นะคะ เป็นการบริหารปอดและหัวใจ คือเวลาหายใจเข้าก็จะทำให้ปอดขยายตัวขึ้น และหัวใจก็จะเต้นเร็วขึ้นค่ะ ส่วนเวลาหายใจออก ก็สามารถหายใจออกได้ยาว ช้าๆ ซึ่งหัวใจก็จะเต้นช้าลง และมีผลดีต่อการขับคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปได้เยอะทีเดียวค่ะ ลองไปฝึกกันดูนะคะ